สวัสดีครับ พบกับเพจสามหนึ่งเจ็ดครับ ก็วันนี้ก็จะมีเทคนิคนิดนึงมาแนะนำในการทำงานให้มันง่ายๆ ชีวิตสะดวกและดีขึ้นนะครับกรณีที่เราต้องการจะแปลงตัวหนังสือนะครับที่เป็นไฟล์รูปภาพเนี่ยไปเป็นข้อความสำหรับเอาไปลง Word ลงอะไรพวกนี้บางทีเราต้องมานั่งพิมพ์ตัวทุกตัวอักษรเนี่ยมันเป็นการทำงานที่เสียเวลานะครับ ตอนนี้ตัวอย่างที่เห็นเป็นไฟล์รูปภาพ เพราะงั้นผมจะแปลงตัวหนังสือทั้งหมดเนี่ยซึ่งมันมีโปรแกรมที่แปลงได้เยอะแยะนะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคง่ายๆอยู่สองเทคนิคนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือโปรแกรม Line นะครับ Line ในมือถือเรามีทุกคนอยู่แล้วนะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คืออันดับแรกนะครับ การทำงานก็คือให้เรานะครับส่งส่งรูปนะครับที่ต้องการแปลงเป็นตัวหนังสือเนี่ยส่งเข้าไปใน Line นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดรูปที่ต้องการแปลงนะครับ ประมาณนี้ แล้วจะมีเครื่องหมายอยู่ตรงมุมนี้นะมุมนี้นี่กดตรงหน้ามือถือนะครับ กดเครื่องหมายตรงนี้นะครับอ่ะแล้วให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วจะมีตัวตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมาย A แล้วก็มีวงเล็บสี่เหลี่ยมปิดให้เรากดตรงนี้นะครับรอสักครู่หนึ่งโอเคนะครับ เพราะงั้น Line จะประมวลผลให้เราเห็นไหมครับเป็นข้อความเลยนะครับ อาจจะมีผิดบ้างนิดหน่อย ประมาณนี้แล้วเราก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไป เราก็จะได้เป็นข้อความที่เราต้องการแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกับอีกรูปนึงแล้วกัน ถ้าเป็นตัดข้อความสั้นๆจะค่อนข้างแม่นกว่านะครับ ก็กดตรงปากกานะครับ กดเสร็จสิ้น แล้วกดตรง A นะครับอ่ะลองดูอีกทีนึงโอเคเราได้ข้อความอ่าเรียบร้อยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ แล้วก็ส่งเข้าไปแบบนี้นะครับ ข้อความสั้นๆ ยาวๆก็ได้อ่ะผมลองอีกรูปหนึ่งนะครับ กด A กดเสร็จสิ้น แล้วกดตรงเครื่องหมาย A นะครับอ่าโปรแกรมก็จะประมวลผลให้เรา เราก็สามารถเลือกอีกนะว่าจะเอาทั้งหมดหรือว่าเอาแค่บางส่วนนะก็ใช้ตัวมือลากตรงรูปเลยประมาณนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็กดถ้าโอเคแล้วกับข้อความที่เราเห็นว่าเราโอเค เราก็กดแชร์ กดส่งนะครับแล้วเราค่อย Copy ข้อความพวกนี้ไปลงใน Word ลงอะไรพวกนี้ครับ ก็จะลดเวลาการทำงานของเราได้เยอะนะครับ อันนี้คือทุกคนมี Line ในมือถือนะครับ สามารถใช้งานแปลงตัวหนังสือได้ทันทีนะครับ โอเควิธีถัดมานะครับ วิธีถัดมาวิธีถัดมาก็คืออกลับมาที่ในส่วนของ Google Drive นะครับ ตอนนี้เอารูปมาวางไว้ใน Google Drive นะครับ ทีนี้ผมลองเปิดรูปดูก่อน ก็คือรูปนี้นะครับ ต้องการแปลงรูปนี้เป็นข้อความ Google Drive ทำให้เราได้ทันทีนะครับ โดยคลิกขวานะครับ กดเปิดด้วยนะครับ แล้วก็ Google เอกสาร รอสักครู่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีตัวเปรียบเทียบให้เราเลย เป็นรูปเป็นข้อความแบบนี้ให้เรานะ Google เอกสาร เสร็จแล้วมันก็จะเซฟบันทึกให้เราอัตโนมัตินะครับ ตามชื่อภาพเลย อ่ะ กลับมาอีกรูปตรงนี้เราได้ไฟล์ขึ้นมาใหม่ ก็คือตรงกับชื่อของรูปภาพ อ่ะ เปิดอีกรูปนะครับ อ่ะ เป็นรูปนี้ เดี๋ยวเราจะ จะกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็คลิกขวา เปิดด้วย Google เอกสาร รอสักครู่ครับ อันนี้เป็นของฟรีทั้งคู่นะครับ แต่ว่าที่แน่คือการทำงานเราเนี่ยลดเวลาลงไปได้เยอะนะ อันนี้แปลค่อนข้างจะใกล้เคียงมาก อาจจะมีผิดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่การถ่ายรูปเรา ถ้าเราถ่ายรูปมาชัดยังไงเนี่ย พวกนี้ก็จะแปลให้เรา เพราะงั้นเวลาการทำรายงานทำเอกสารอะไรที่มันต้องคัดลอกบทความมาจากของเก่านะครับ การทำงานแบบนี้มันจะทำให้ชีวิตเราดีและมีความสุขขึ้นเยอะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆ ซึ่งทุกคนมีและใช้ฟรีได้ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ โอเค เห็นไหม ข้อความก็มีสองส่วนที่ใช้ก็คือหนึ่งนะครับ ใช้จาก App Line นะครับ นี่ผมรูดจากหน้ามือถือนะครับ นี่คือหน้าจอมือถือผม โอเคไหมฮะ แล้วก็ความยาวเหยียดถ้าถามว่าต้องพิมพ์หมดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ Line ช่วยเราได้นะครับ สอง Google Doc นะครับ ช่วยได้ ถ่ายรูปหรือเอ่อแปลงตัวเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ แล้วก็มาวางใน Google Drive นะครับ แล้วก็เปิดด้วย เปิดด้วยนะครับ แค่นี้เอง เราก็ได้ตัวหนังสือที่เราต้องการมานะครับ ถูกต้องและแม่นยำ ลดเวลาชีวิตง่ายและสบายขึ้นเยอะครับ สาระดีๆกับเพจ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ